สวัสดีจ้าเราจะไปส่งน้องเมืองไทยไปคัดตัวกันนะคะ
วันนี้
ที่โรงเรียนวชิราลัยสารภีกัน วันนี้เราไปกัน 4 คนนะคะ มีดุล มีตั้งเว่อร์ แล้วก็มีน้องเมืองไทยกับคุณพ่อจ้า เราออกเดินทาง8โมงครึ่งนะคะ จากหอตั้งเว่อร์ที่หนองหอยไปสู่โรงเรียนวชิราลัยที่อำเภอสารภี ช่วงเช้าประมาณนี้นะคะ รถก็จะเยอะหน่อยเราก็ต้องตั้งใจขับอย่างมีสตินะคะ คุณพ่อ แป๊บเดียวแช่มาถึงแล้ว วันนี้ตั้งเว่อร์ชอบเสื้อของน้องเมืองไทยกับคุณพ่อมากเลยสีสวยมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปลงทะเบียนให้น้องเมืองไทยกันนะคะล้อเล่นตั้งเว่อร์ไม่ไปตั้งเว่อร์แค่ถ่ายนะคะ นี่แชะแชะแล้วน้องเมืองไทยก็ไปต่อคิวเพื่อจะลงทะเบียนนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมเด็ก ๆ มาคัดตัวกันเยอะมาก พอลงทะเบียนเสร็จนะคะ เราก็ไปหาที่นั่งกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา9โมงนะคะ บรรยากาศคือแบบร้อนมากกี่องศาไม่รู้ตั้งเว่อร์นี่แบบเหงื่อไหลเยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นวิวรอบๆ ให้ทุกคนดูนะคะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะจริงมีทั้งผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆ คุณครู และคนอื่นๆที่ตั้งไม่รู้นะคะ ระหว่างรอการคัดตัวนะคะ ตั้งเว่อร์คุณพ่อแล้วก็ดุลนะคะ ก็ไปดูบรรยากาศรอบๆของโรงเรียนกันก่อนนี่ตอนนี้โค้ชก็เรียกรวมตัวของเด็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บก็จะทำการคัดตัวแล้ว น้องเมืองไทยอยู่นู่นเห็นไหมเสื้อสีชมพู จะบอกว่าตั้งอ่ะตื่นเต้นมาก ดูสิคุณพ่อกับดุลก็ตั้งใจดูกันมากนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาคัดตัวของน้องๆกันแล้วนะคะ โค้ชก็จะให้เด็กๆวอร์มนี่ ตั้งเว่อร์เป็นคนที่ไม่ค่อยดูบอลเลยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบดูด้วย แต่เมื่อถึงตาของน้องตัวเองนะคะ ก็ต้องมาดูแล้วก็ตั้งใจดูเป็นพิเศษเลย
ตอนนี้
เราก็ขอให้กำลังใจน้องเมืองไทยอยู่ห่างๆนะคะ สู้ๆนะ โอ้ยบรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน ทุกคนดูพ่อฉันหลับไปแล้วน็อกไปแล้ว ถัดมาก็จะเป็นช่วงการลงสนามนะคะ เราก็ขอดูสักหนึ่งแมตช์ไปก่อนเพราะว่าเราตื่นเต้นตั้งเว่อร์กับคุณพ่อนะคะ ก็ได้มาเดินดูรอบๆของโรงเรียน ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ร่มรื่นมาก ถึงอากาศจะร้อนนะคะ แต่พอเราเดินเข้าไปปุ๊บก็จะมี ไม่มีเสียงอะไรเลยทุกคนคือแบบดีมากเงียบสงบ เหมือนจะมีแต่ว่าไม่มี ตรงนี้ไม่มีคนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็น่าจะเป็นเวลาพักผ่อนของน้องๆนักฟุตบอลนะคะ ตั้งเว่อร์กับพ่อนะคะ ก็ขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมากเราเดินมาค่อนข้างไกลเลยทีเดียว โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลากลับของตั้งเว่อร์แล้ว ดูเหงื่อไหลเยอะมาก หน้าที่แต่งมาก็หายซีดหมด แต่ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เรามี energy แล้วก็สู้ต่อไป โอ้ยตอนนี้ได้เวลากลับแล้วเหรอเนี่ยคัดตัวกันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ผลเดี๋ยวสัก 2-3 วันนะคะ โรงเรียนก็จะประกาศผลแล้วระหว่างนี้นะคะ เราก็ขอตัวกลับไปพักที่หอพักกันก่อน นี่น้องเมืองไทยซื้อ KFC มาด้วยบอกว่าหิวมากขอมัมหม่ำ KFC ก่อนนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้ง 4 คนแล้ว เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ห้วยตึงเท่า